สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวคริปโตเคอเรนซีกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็มา Update กลตเป็นผู้พ่ายแพ้นั่นเอง เราก็ต้องรอ
พี่ๆคิดเห็นกันยังไง เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงว่า ลูน่าที่จริงแล้ววันนี้ก็แทบไม่มีอะไรมากๆ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็จะคงมีการวนเวียนกันอยู่เกี่ยวกับเรื่อง total supply ไม่ใช่ total supply เรื่องTFL เนาะถือครองเหรียญกันเท่าไหร่กันแน่นะ ก็มันเป็นความหวังเล็กๆนะที่เรารู้ว่า ทาง TFL เนี่ยถือเหรียญเท่าไหร่ ถ้ารู้ว่าถือเหรียญเท่าไหร่ เปอร์เซ็นต์การที่จะถูกเผาอะจำนวนมันก็เท่านั้น สิ่งที่เขาตามกันมาทุกวันนี้ มีเป้าหมายคืออย่างนั้นนั่นเองนะที่ผมดูอยู่นะ ที่ผม คอยติดตามดูอยู่นะ มาเขาเรียกเขาราวนะครับ เกี่ยวกับ Luna Classic นะครับ ก่อนอื่นเรามาดู Total Supply กันสักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานสรุปไปแล้วมีการเผาไปมากถึง 25 ล้าน LUNC นะ แล้วก็วันนี้มีการเผาไปแล้ว 7 ล้านนะครับ 7 ล้าน LUNC นะ ถามว่าเยอะไหมก็ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ส่วน USDC นะครับ ก็มีการเผาเพียงแค่ 46,000 นะเมื่อวานนะ ส่วนวันนี้ก็ 34,000 ไปแล้ว น่าจะวันนี้น่าจะเยอะกว่าเมื่อวานสักหน่อยหนึ่งนะสำหรับ USDC นะ ก็หวังว่า ทาง Binance แกน่าจะช่วยเผา ได้มากขึ้นนะหลังจากนี้นะครับ ส่วนยอด staking นะครับ วันนี้ถือว่าเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะ ยังไม่มากมาย สักเท่าไหร่นะครับ แต่ยังใจชื้นกว่ารอบก่อนๆนะ เพราะอะไร เพราะเขามียอด staking กลับมาที่1 trillion แล้วนะ ก็ทำให้เจ้าตัว ratio นะอยู่ที่ 14.87 นะครับ ก็ถือว่ายังดีนะ ยังมีผู้คนเอาเหรียญมา staking ไว้บ้างนะครับ โดยยอด staking รวมใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มีคนเอามาฝากไว้มากถึง 118 ล้าน LUNC นะครับ แต่ถามว่า อยากให้มีการ staking USTC เพิ่มเข้ามาด้วยในการล็อก อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีพอสมควรนะ อยากให้มันมีเป็น USDC บ้างนะ อย่ามีแต่ LUNC อย่างเดียวนะ ที่เอามา staking รับ reward นะ เพื่อจะได้เราจะได้รู้ว่า อารมณ์เหมือนรับรู้คร่าวๆว่าชุมชนน่ะถือครองเหรียญUSDC เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อยู่บนกระดานอีกเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่เราจะได้รู้คร่าวๆได้นะครับ ส่วนยอด transaction นะครับก็ยังคงอยู่ที่ 208,000 207,000นะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ส่วน block time ก็ยังคงใช้เวลา 6 วิอยู่นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ยังดีกว่านี้เลยนะ ก่อนหน้านี้นะอยู่ที่5 second นะยังดีกว่านะครับ ก็รอดูนะครับว่าเป็นเช่นไรนะ โอเคนะครับ ต่อมาเรามาอัปเดตข่าวกันบ้างนะ มีการประกาศจาก Binance นะครับเขาบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่าธรรมเนียมในการซื้อขายในการเผาไหม้ของ Terra Classic การเปลี่ยนแปลงในการซื้อขายนะครับ ค่าธรรมเนียมในที่นี้ก็คือค่าธรรมเนียมที่จะเอามา burn นั่นเองในรายเดือนนะ แต่ผมอ่านดูแล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ก็ยังคงอยู่ที่ 50% นะ 50% ของค่าธรรมเนียมนะครับที่เอามาเผานะ ที่ยังไม่ใช่ 100% นะ ก่อนหน้านี้แก 100% นะ แล้วแกขอปรับเปลี่ยนมาเป็น 50% นะ ส่วนค่าธรรมเนียมในการ ซื้อขายระหว่างนั้นเขาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ผมก็ดูมาในนี้แล้วก็อยู่ที่ 1% นะ ยังไม่มีการปรับเปลี่ยน 0.1 ขออภัย โดย อัตโนมัติเนาะค่าธรรมเนียมนะซื้อขายสูงสุดยังคงอยู่ที่ 0.1 นะครับ ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนแต่อย่างใดเนาะแต่ก็มีคนเรียกร้องมาให้เป็นที่ให้มีการค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 1.3 บ้าง 1% บ้าง 1.3% บ้าง แกก็ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเนาะแต่ยังไงแกก็ รับฟังชุมชนอยู่นะ ดูจาก โพสต์ต่างๆที่พูดถึงนะกล่าวถึงนะ แล้วเขาบอกว่า ในการเผาในรอบต่อไปนะครับ ก็คือวันที่ 2 เดือนกรกฎาคมนั่นเองนะ อาจจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ โดยล่าสุดที่ผมสังเกตก็คือมันมีช่องสำหรับการเผาของ USTC ด้วยนะ อันนี้จะเป็นการเผา LUNC เนาะ ช่องนี้นะ อัปเดตการเผา LUNC นะ ส่วนค่าธรรมเนียมในการซื้อขายนะLUNC Spot Margin เทียบเท่า USDT นะเอานี้เป็น USDT นะไม่ใช่ USDC นะ ก็นึกว่าจะเผา USDC ด้วยนะ อันนี้เอา LUNC อย่างเดียวนะครับ ก็ตอนแรกก็ เอ๊ะ มีการ เอา USDC มาเผาด้วยหรือเปล่า ถ้า USDC มาเผาด้วยก็ถือว่า เจ๋งมากๆนะ ก็รอพี่ตีซีซี่แก รับเรื่องนี้ไปด้วยนะ จะได้ไม่ต้องเผา LUNC อย่างเดียวนะ เพราะว่าสิ่งปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ราคามันพุ่ง to the moon ได้ ไม่ใช่แค่ว่าขึ้นอยู่กับการเผา LUNC เป็นแต่อย่างเดียวนะ ก็ต้องเผา USDC ด้วย เพราะ USDC มันเป็นตัว stable coin ไงstable coin ที่คอย support หรือว่ามีการจับคู่กันระหว่าง การ mint และ burn เนี่ยแหละ มันคู่กันเนาะระหว่าง LUNC เองกับ USDC นั่นแหละสองอันนี้มันต้องไปคู่กันนะ ราคามันถึงจะได้ to the moon นั่นเอง ก็รอดูนะครับว่าในวันที่ 2 ที่จะถึงนี้ 2 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ มันจะมีการเผามากน้อยเพียงใด และเผา เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ก็หวังว่าจะเผาไปมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับมีการอัปเดตนะฮะจากคริปโต อนุนะครับ <laughs> หรือว่าอนูเนี่ยไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาชื่ออะไรนะครับเขาบอกว่า Terra Classic นะครับถูกกำหนดไว้สำหรับชุมชนนะโดยการเผาไหม้โทเค็นนะหลักจาก Binance นะครับในสัปดาห์หน้าอาจจะมีการส่งผลทำให้ เจ้าตัว Total Supply นะครับลดลงไปมากถึง1 trillion เลยนะครับ ซึ่งถ้าลดลงไปมากถึง1 trillion จะดีมากๆนะครับจะดีมากๆนะก็ภาวนานะครับว่าเขาจะเผาหลัก1 trillion หรือเปล่านะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าราคานั้นจะดีดกลับไปได้ สูงกว่าเดิมหรือไม่นะก็ต้องรอดูนะ ก็มีแต่คนรอคอยนะว่าให้มันถึง10ดอลลาร์นะโอ้ย1บาทให้ได้ก่อนเถอะเนาะ10ดอลลาร์เดี๋ยวค่อยถึงเนาะ แต่ต่างประเทศนะครับทางต่างประเทศเขากาวกันหนักมากนะถึง1ดอลลาร์ถึง10ดอลลาร์ถึง5ดอลลาร์ถึง100ดอลลาร์ก็มีนะครับ ก็หนักกว่าบ้านเราเยอะนะ บ้านเรานี่ขออะไรขอ50ตังค์ <laughs> ขอ1บาทเนี่ยขอ10บาทพอเนี่ย10บาทนี่ก็รวยเละกันเยอะแยะแล้วเนาะ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าใครจะทนถือรอทับมือตัวเองไม่ให้ขาย ในเมื่อราคาถึงณตอนนั้นหรือเปล่านะมันจะมีสักกี่คนนั่นแหละ อันนี้ก็ต้องรอติดตามรอดูกันต่อไปเนาะ ต่อมานะครับทาง Crypto News Portal นะก็ได้ออกมา โพสต์นะครับ อีก93 ล้าน LUNC และก็ 87 ล้าน USTC ในสัญญาของ Terra Charter นะได้ถูกลบออกจากอุปทานหมุนเวียนนะครับจำนวน USTC ที่มีนัยสำคัญได้ถูกลบออกไปจากอุปทานหมุนเวียน USTC นะก็ให้เข้ามาถึงอีกก้าวหนึ่งแล้วนะไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงในครั้งนี้ก็คืออุปทานหมุนเวียนที่ถูกลบออกไปในสัญญานี้จะเป็นของTFL หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเลขที่เขาพูดถึงเนี้ย มันมาจากใครเนาะ ในการที่อยู่ดีลบออกไปนะจากการลด ลงนะหรือการเผาไหม้นะที่ดำเนินการต่อไปในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะอันนี้ก็ต้องน่าจะเป็นข่าวเกริ่นนั่นแหละว่าTFL น่าจะมีการเผา นะหรือว่าลบ เจ้าตัว wallet ของเขาออกไปนะที่มี LUNC อยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะ ดูจากคอมเมนต์ก็งงๆอยู่นะ ว่าจำนวนนี้ มันมาจากไหนนะ และการ repeg จะเกิดขึ้นไหมเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย next step นะ is one step close นะ to repeg เนี่ย ขั้นตอนต่อไปคือการ กลับมาสู่ 1 ดอลลาร์ให้ได้นะ step แรกคือตอนนี้ step แรกที่เราต้องทำคือติดตามให้ TFL ทำการเผาเหรียญที่เขาถือครองอยู่ หรือว่าประกาศว่าเขาถือครองเหรียญของเขาเนี่ยเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ แล้วเขาจะทำการแก้ไขยังไงเนี่ย ว่า ตอนนี้ตามคำสั่งศาลออกมาเป็นเช่นนี้ เขาจะแก้ไขไหม เขาจะเผาทิ้งเลยหรือไม่ เขาจะลบ wallet เลยไหมตามคำสั่งศาลนะ2หรือเขาจะออกมาเทขายเพื่อนำเงินไปชดใช้หรือว่าไปจ่ายนู่นนี่นั่น นะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะ step แรกนะ step ที่ 2 คือพอมีการประกาศไม่ว่าจะมีการเผาหรือ burn หรือว่าลบ wallet ของ TFL ออกนะ step ต่อไปคือเราต้องมาสรุป ยอด total supply ของ Luna C และก็ USTC ทั้งหมด ณตอนนี้ให้ออกมาชัดเจนนะต่อชุมชนนะ พอสรุปออกมาเสร็จปุ๊บ total supply ของ Exchange มีเท่านี้เนาะของชุมชน Community มีเท่านี้ Reward Pool มีเท่านี้Community Pool มีเท่านี้Staking มีเท่านี้ รวมแล้ว ทุกอย่าง มันมีที่มามีเจ้าของหมดคราวนี้ เราจะสามารถพัฒนาต่อได้แล้วว่า step ต่อไปเราจะทำการเท่าไหร่ เราจะทำการ burn ที่เท่าไหร่ หรือว่าเราจะทำการ repeg เท่าไหร่เนี่ย มันสามารถ วางแผนได้แล้ว ตอนนี้เรายังไม่ทราบนะ เหมือนอารมณ์คือนักพัฒนายังไม่ทราบเลยนะ ว่า total supply สูงสุดของเขาจริงๆ และใครถือครองเท่าไหร่ เราสามารถไปยุ่งกับเหรียญเนี่ย ได้กระเป๋าไหนบ้างนะ ยังไม่ระบุออกมาชัดเจนให้กับชุมชนนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เนี่ยแหละ สิ่งที่เราต้อง ติดตามกันนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ โดย ทางด้านคุณ Crypto News Portal นะก็ได้ออกมาเอาตัวใบที่ระบุว่า สินทรัพย์ทั้งหมดของ TFL ที่เขาถือครองอยู่นะตอนนี้นะครับ สิ่งที่ผมสังเกตเป็นพิเศษนะก็คือ นี่ครับ จำนวน LUNC ที่เขาระบุว่ามูลค่า 60,645 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย แล้วเขาไม่ได้ระบุจำนวนนะว่ามันคือเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ระบุด้วยนะว่าจำนวนเท่าไหร่ด้วยนะ <laughs> แล้วเรามาคำนวณกันว่าถ้า 60,000 กว่าดอลเนี่ย มันจะเท่าไหร่กัน นะครับ เดี๋ยวนะ ชึบชึบ Terra Classic 60,000 กว่านะ เดี๋ยวผมเทียบเป็นดอลลาร์นะ มันจะมูลค่าเท่าไหร่นะ นี่ 6063 เท่าไหร่ เมื่อกี้ 66,645 นะ 45 ก็คือ อันนี้คือ 100,730 732 ล้าน LUNC ที่เขาถือครองอยู่ ถ้าคิดเป็นราคาณปัจจุบันนี้นะ ถ้าคิดเป็นราคาณปัจจุบันนี้ แต่ราคาที่เขาคิดน่าจะก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับ จากที่เขาประกาศออกมาเนี่ย ถ้าในช่วงวันที่เท่าไหร่เดือน 6 ก็คือเดือนนี้เนาะ ราคาก็น่าจะใกล้เคียงนี้นะครับ ที่เขาระบุนะครับว่าเนี่ยเขาถือครองอยู่เนี่ย USTC เนี่ยอยู่ที่ 60,000 กว่าเนี่ย แสดงว่าเขาถือครองเก็บ1 trillion นะครับ ก็คือ 700 กว่า 700 กว่าล้านนะฮะ LUNC นะ ส่วน USTC เขาบอกว่าถือครองเป็น 10 กว่าล้านเลยUSTC เรามาดูกันว่าเขาถือครองไว้กี่เหรียญ นั่นแหละ สิ่งที่ผมสงสัยนะ 10 ล้าน3แสนแล้วกันเลขกลมๆนะ 10 ล้าน3แสนดอลลาร์สหรัฐนะ UST เนี่ย 10 ล้าน3แสน เท่าไหร่แล้วนี่ อ่ะ 10 ล้าน3แสนนะครับ ทาง Terra หรือว่า TFL นะ ถือครอง LUNC USTC เนี่ย 570 ล้าน 570 ล้าน USTC นะ ถามว่าเยอะไหม มันก็เยอะแหละ แต่ถ้าเผาไปมันก็ถามว่าส่งผลกระทบไหม <laughs> มันยังไม่เท่าไอตัว burn ไอตัว USTC 800 ล้านเลยอ่ะ ผมว่าการที่เขาไม่ได้ระบุจำนวนตัวเลขเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเอาคูณกับมูลค่าของ LUNC ณตอนนั้นที่ราคาเท่าไหร่อะดิ สิ่งที่ผมเอ๊ะนะ ถามว่ามันมีส่วนสำคัญไหมในชีตตัวเนี้ย มีส่วนสำคัญ คือเขาไม่ได้ระบุจำนวนว่าเขาถือไว้เท่าไหร่ แล้วเขาคูณด้วยมูลค่าเท่าไหร่ณตอนนั้นที่เขาคิดใบเนี้ยออกมาเนี่ย ว่า LUNC เนี่ยเขาคิดในราคาของ LUNC เท่าไหร่ ถ้าคิดในราคาที่แพงก็ถือว่าเขาถือเหรียญน้อยนะ แต่ถ้าเขาคิดในราคาที่ถูกหรือว่าราคาตอนที่หลุด peg ก็คือ 0.04 ตัว 1 ดอลลาร์เนี่ย เท่านั้นหรือเปล่านะ แล้ว USTC เนี่ย UST เนี่ย USTC เนี่ย เขาคูณด้วยจำนวนที่ราคาที่เขาหลุด peg หรือเปล่า หรือคูณที่จำนวนที่ 1 ดอลลาร์ อันนี้คือสิ่งที่น่าวิเคราะห์ต่อ น่าคิดต่อนะ เพราะว่า ถ้าอยู่ดี LUNC อ่ะ ราคามันแพงขึ้นมาเนาะ กลายเป็นว่า asset ที่เขาถือครองอ่ะมูลค่าสูง พอมูลค่าสูงปุ๊บกลต.ก็สามารถเลือกราคาได้ว่า เฮ้ย ขอปรับเพิ่มได้ไหม ขอปรับเพิ่มได้ไหม ขอค่าปรับเพิ่มได้ไหม เพื่อจะได้ ในเมื่อคุณก็มีสินทรัพย์ที่ค่อนข้างเยอะนี่ ฉันขอ เท่านี้ได้ไหม อาจจะโดนค่าปรับมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าเขาระบุว่า LUNC ราคาตรงกับปัจจุบัน สมมุตินะ อันนี้สมมุติเฉยๆนะ แนวสมมุติเฉยๆนะ แต่ ถ้าเขาระบุว่าราคา LUNC เนี่ยจำนวน ไม่ระบุเนี่ย มันมีมูลค่าแค่ 60,000 เอง มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น ไม่ถึงเป็น 10 ล้านหรอกเนี่ย แต่จำนวนจริงๆอ่ะมันเท่าไหร่กันแน่ อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นใบที่ต้องยื่นให้กับทางกลต.ไง <laughs> ว่าตอนนี้ทรัพย์สินเนี่ย รายงานทรัพย์สินนะ ว่าตอนนี้แล้วทรัพย์สินฉันมีแค่นี้นะ มันไม่ได้มีเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้น่าคิดนะครับ เพราะว่าเขาไม่ยอมบอกแบบตรงๆว่า LUNC ที่เขาถือครองอ่ะ เท่าไหร่นะ แต่เขาตีเป็นมูลค่ามาซะเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ทำให้หลายๆคน ค่อนข้างคิดนะว่าเอ้ยคุณมี 2.4 trillion หรือเปล่า ถ้า 2.4 trillion นะ ในราคาที่ 60,000 กว่าเนี่ย ผมว่ามันไม่เท่าราคาปัจจุบันแน่นอน มันน่าจะราคาถูกกว่าปัจจุบันมากๆนะครับ นั่นแหละ ถ้า 2.4 trillion นะ ถ้ามีจริงอ่ะ นี่แหละก็ต้องรอดูนะครับว่าความจริงมันต้องเปิดเผยสักวันแหละ <laughs> เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเปิดเผยออกมาสักวันนะ โดยชุมชนเองเราก็ค่อนข้างเข้มแข็งแล้วก็พยายามหาเนื้อหาในส่วนนี้มาเรื่อยๆนะ ว่าเฮ้ยพยายามพิสูจน์มาเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะทางด้านคุณ Happy Crypto เนาะ Happy Catty Crypto ไอตัวชีต Data Sheet ที่เขา ได้โค้ดมาผมได้เอามาไม่เอ่ย ไม่ได้เอามาเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ ชึบชึบชึบ search หาตรงๆเลยนะ ในตัวชีตตัวนั้นนะครับ HCC นี่ ไอตัว Data Sheet ตัวนี้บางทีผมดูแล้วมันอาจจะงงๆอยู่นะครับอาจจะงงๆอยู่ผมไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเขาคืออะไรเพราะว่าเขาจะรันaddress ทั้งหมดที่ถือครอง LUNC ทั้งหมด มันก็น่าจะเป็นไปไม่ได้นะแต่ดูจำนวน address ทั้งหมดนะครับที่เป็นของ TFL นะทั้งหมด207 address นะแล้วก็ลบจำนวน SEC หรือว่า Centralized Exchange เนี่ยออกไปนะครับก็คือ1 2 3นะ3แล้วนะ เมื่อกี้ลำดับที่เท่าไหร่วะ โอเค500กว่า600กว่าอันนี้3แล้วนะ3นับถึงนี่นะครับเป็น3นะ3 exchange นะ4 4 4 exchange แสดงว่ากระเป๋าของ TFL เนี่ยรวมกับ LFG เนี่ยมากถึง200กระเป๋า ถามว่า200กระเป๋าเนี่ย มันเยอะขนาดไหนและจำนวนเหรียญที่อยู่ในกระเป๋าของ TFL รวมกับ LFG เนี่ย2เจ้าเนี่ยมันก็คือเจ้าเดียวกันเนี่ยเนาะ มันต้องเยอะมากๆนะครับมันต้องเยอะมากๆมันไม่ใช่แค่นี้นะครับมันน่าจะหลาย trillion อยู่ ถ้าดูจาก address ทั้งหมดที่เขาได้ระบุมานะครับในแถบสีเขียวสีขาวอะไรเนี่ยที่เขาหมายเหตุเนี่ยก็คือ สีฟ้าๆเนี่ยจะเป็น non application applicable เนาะ applicable นั่นแหละแปลว่าเนี่ยกับอีกอันหนึ่งก็คือ native เนี่ยกระเป๋าเนี่ยก็คือเป็นกระเป๋าของพี่โด เขาเรียกว่าพี่โดคอย manage อยู่ นะโดยที่แกก็ไปแกะมาว่าUSDC เนี่ยอยู่ในกระเป๋าพี่โดเนี่ยที่พี่โดสามารถถือครองหรือว่าสามารถใช้งานได้หรือว่าโอนยกย้ายได้เนี่ยก็จะมี USDC เนี่ย ประมาณล้านกว่านะUSDC 1.8 ล้านนะครับแล้วก็มี LUNC เพียงแค่200กว่านะก็ถามว่าถ้าเทียบกับจำนวนที่เราคูณกันเมื่อกี้เนาะ LUNC 500 กว่าเนี่ย500 กว่าล้านเนี่ย มันไม่เท่ากันนะ มันไม่ตรงกันนะครับ มันไม่ตรงกันนะ ในนี้มีพันกว่านะครับ 1,800 นะพูดผิดนะครับมันไม่ใช่อันท้ายไม่ใช่จุดทศนิยมนะ 1,800 นะแสดงว่ามัน USDC ที่เขาถือครองที่ผมคำนวณเนี่ยมันไม่ตรงกันนะ ถ้ามันไม่ตรงกันอย่างนี้ มันเขียนว่า LFG main เนี่ย main แสดงว่าเป็นกระเป๋าหลักนะครับเป็นกระเป๋าหลักนะ LFG main เนี่ย เป็นกระเป๋าหลักก็ไม่แน่นะครับ ผมไม่กล้าการันตีนะว่ากระเป๋านี้จะเป็นกระเป๋าหลักกระเป๋ารอง ยังไงนะครับ เพราะว่าดูแล้วจำนวนเหรียญกับจำนวนราคาที่เขาระบุว่าเป็น asset ของเขาเนี่ย มันคำนวณออกมาแล้วมันจำนวนเหรียญไม่ค่อยตรงกัน แสดงว่าเขาคำนวณในราคาณตอนนั้นที่ราคาเท่าไหร่นะครับ และเราก็คาดเดาไม่ได้ว่าราคาจำนวนเหรียญที่เขาถือครองจริงๆใน asset ของเขาเนี่ย มันเท่านี้จริงๆหรือเปล่า ไม่น่าเท่านะครับ อันนี้ไม่น่าเท่า ไม่น่าตรงนะครับ ไม่น่าตรงกับมูลค่าที่เขาให้อยู่นะครับ ต่อมานะครับทางด้านCrypto News Portal เขาก็ได้ออกมาพูดนะ ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นั่นแหละ เป็นของคุณ Happy Catty Crypto นะที่เขาบอกว่า เอาตัว Terra Charter เนี่ยออกมาดู นะครับว่าตัวทรัพย์สินหรือ Asset เนี่ย ที่ ถือครองอยู่ของ LFG นะ ถ้าเขารวมๆนะเขารวมๆมาอยู่ที่ Luna C เพียงแค่2ตีว่า 19 ล้านนะ 19 ล้าน LUNC ส่วน USTC นะอยู่ที่ 2 ล้านนะครับ2ล้าน2นะ2ล้าน2แสนนะครับ USTC นะถามว่าจำนวนมันน้อยไปไหมมันน้อยไปนะครับ ถ้าเราคำนวณออกมาตรงๆ แล้วติดตามกันดูตรงๆ แล้วมันไม่น่าตรงนะ มันก็เลย รู้สึกขัดแย้งกันนิดหนึ่งนะครับ กับ เขาเรียกว่าอะไร volume ที่เขาถือครองอยู่หรือว่า asset ที่เขาถือครองกันมาทั้งหมดนะครับ มันตอนมิ้นออกมาตอนที่มัน crash หรือว่าเหรียญ LUNC มันร่วงนะ แล้วก็มันมีการ mint USDC mint LUNC เกิดขึ้นนะ มันจะไปมิ้นในกระเป๋าใครได้ มันก็ต้องมิ้นในกระเป๋าของ ทางด้านTFL เองหรือว่า LFG เองนะ มันจะไปมิ้นอยู่ตรงนั้นเนี่ยชุมชนก็ไม่สามารถที่เขาไปซื้ออะไรได้มากเนาะ ส่วนการไปซื้อขายมันก็เป็นการหมุนของตลาดอะที่เราซื้อกันมาได้มาเยอะๆได้มาเยอะๆตอนที่มันร่วงแรกๆอะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการหมุนเวียนของเหรียญเองแล้วแหละ มันก็จะถูกดึงไปบ้าง ถูกดึงไปบ้างเนี่ย แต่ก้อนใหญ่ๆมันต้องอยู่ที่ TFL กับ LFG แหละที่ผมคิดเองนะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาพูดคุยได้นะครับ <coughs> ต่อมานะครับทาง Crypto News Portal ก็ได้ออกมาพูดนะครับบอกว่า LUNC นะครับแทบจะไม่มีเลยในบรรดาเสบียงที่เขาเรียกว่าใน กระเป๋าของ TFL นะและจะเผาก็ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ <laughs> เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะก็ที่จะเกิดขึ้นนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับบรรดา หน่วยงานที่เรามองเห็นอยู่ในมูลนิธิของ Luna นะนั้น LUNC มีจำนวนมากถึง200,000 ล้านนะครับ ก็คือในที่นี้เขาบอกว่าในพวก โปรเจกต์ต่างๆนะของ ลูน่านะครับมี LUNC เนี่ยอยู่ประมาณ 200,000 ล้านนะครับ ก็มีแนวโน้มที่ว่าจะมีการเผาเกิดขึ้นเนาะ ก็ต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วเขาถือครองอยู่ที่เท่าไหร่ นะแล้วก็รอดูนะรอดูอย่างเดียวนะรอดูความเป็นจริงนะครับว่า total supply ของ TFL เขาจะมีอยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ รอติดตามดูนะว่ามันมีคนล้วงลึกได้ขนาดไหนนะ ผมก็ไม่สามารถล้วงลึกได้มากขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องรอทางด้าน CEO ออกมาประกาศ อีกทีนะว่าสรุปแล้วเขาจะลบ address เท่าไหร่ จะเผา address เผาเหรียญเท่าไหร่ ที่เขาถือครองอยู่ เพื่อจะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อ ชุมชน ต่างๆนะครับ ถ้าหากมีการเทขายนะ ก็ทางศาลเขาก็บอกว่าไม่อยากให้เทขายนะ ให้ลบออกมากกว่า นะข่าวสารก็น่าจะมีประมาณนี้นะ1ชั่วโมงกว่าๆเนี่ย LUNC แทบไม่มีอะไรเลยครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่มาวิเคราะห์กันนะกันว่าสรุปแล้ว total supply มันไม่ตรงกันอะ กับสิ่งที่เขาได้ระบุไว้ใน asset ของเขาว่าที่เขาถือครองอยู่อะ asset ที่เขามีอยู่นะตอนนี้มีอะไรบ้างอะไรตามนู้นตามนี่นะ มันตีราคาออกมาแล้วมันไม่ตรงนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่น่าคิด นะ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ละกันสำหรับข่าวสารลูน่า คลาสสิกนะครับ
ก็ถ้าหากเพื่อนๆถูกใจเนื้อหาแบบนี้นะอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ